สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ระทึกอดีตดาราสาวปวดท้องคลอดกลางงานแต่งร่ำไห้เจ็บแทบขาดท้องโตใกล้คลอดเข้ามาทุกทีสำหรับอดีตดาราสาวหลับปุ๋ยพิมรตา ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองอยู่ และมีกำหนดคลอดในอีกไม่กี่วันแล้วล่าสุดหลับปุ๋ยพิมรตาได้เผยคลิปปวดท้องคลอดกลางงานแต่ง พร้อมยังบอกด้วยว่าตอนนี้อายุครรภ์32 สัปดาห์แล้วท้องนี้มาครบเลยแพ้ท้องเลือดออกภาวะคลอดก่อนกำหนด โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเธอได้ไปร่วมงานแต่งของน้องชายสามี ขณะอุ้มท้อง 8 เดือนลูกคนที่สองระหว่างนั้นเริ่มมีการปวดท้องมากขึ้นถึงขั้นทนไม่ไหว สามีจึงรีบพาไปโรงพยาบาลอย่างด่วนทั้งนี้หลับปุ๋ยยังได้โพสต์อีกว่า อยู่ในท้องมามิไปก่อนนั้นลูกนะมามิขอโทษที่ทำให้หนูอยากออกมาขอให้เกิน 36 สัปดาห์หนูถึงจะปลอดภัย #ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ #คุณหมอให้ยาลดการบีบตัวเผื่อให้น้องไม่คลอดก่อนกำหนด #ห้ามเดิน ใจอยากให้ลูกออกมาวันที่ 15 พฤษภาคม #อันไว้ 19 วันเองท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ